กำเนิดราชาบะหมี่มาม่า แป้งเส้นมหัศจรรย์ที่เปลี่ยนโลกการกิน หนึ่ง. กำเนิดจากความหิวโหยและการปฏิวัติวงการอาหาร สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสิ่งที่ผมเชื่อว่ามีติดกันทุกบ้าน สิ่งที่ช่วยชีวิตเราในช่วงสิ้นเดือน และสิ่งที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสะดวกสบายที่ขาดไม่ได้เลยในชีวิตคนไทย นั่นก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โดยเฉพาะตราสินค้าที่เราเรียกติดปากกันจนกลายเป็นชื่อสามัญไปแล้ว อย่างมาม่าครับ แต่คุณเคยสงสัยไหมครับว่า เจ้าเส้นสีเหลืองที่ขดอยู่ในซองเล็กๆ ราคาไม่กี่บาทเนี่ย มันมีที่มาที่ไปอย่างไร ใครคือคนแรกที่คิดค้นมันขึ้นมา และทำไมมันถึงกลายเป็นอาหารที่คนทั้งโลกขาดไม่ได้ โลกที่เต็มไปด้วยควันบุหรี่และความหิวโหย เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองครับ ยุคนั้นประเทศญี่ปุ่นตกอยู่ในสภาพที่พังพินาศ ผู้คนอดอยากหิวโหย อาหารขาดแคลนไปทุกหย่อมหญ้า ภาพที่เห็นจนชินตาคือผู้คนจำนวนมาก ยอมยืนเข้าแถวรอท่ามกลางลมหนาว เพียงเพื่อจะได้กินบะหมี่ร้อนๆสักชามในตลาดมืด ในตอนนั้นเองครับ มีชายคนหนึ่งชื่อว่านายอันโด เขาเดินผ่านกลุ่มคนที่ยืนสั่นสะท้านด้วยความหนาว เพื่อรอคิวบะหมี่นั้น แล้วเขาก็เกิดความคิดขึ้นมาว่าทำไมนะ เราถึงไม่มีบะหมี่ที่สามารถทำกินเองได้ง่าย ๆ ที่บ้าน แค่เติมน้ำร้อนแล้วกินได้เลย ไม่ต้องรอนาน ความคิดนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของมวลมนุษยชาติ แต่เชื่อไหมครับว่ากว่าจะมาเป็นเส้นบะหมี่ที่พวกเราเห็นกันเนี่ย มันไม่ได้ทำกันได้ง่าย ๆ เลย เขาต้องใช้เวลาลองผิดลองถูกอยู่ในโรงเพาะเห็ดเล็ก ๆ หลังบ้านนานเกือบปี ความลับในน้ำมันทอด นายอันโดพยายามหาวิธีที่จะทำให้เส้นบะหมี่แห้งสนิทเพื่อเก็บไว้ได้นาน แต่พอจะกินก็ต้องกลับมานุ่มนวลเหมือนเดิม เขาพยายามเอาไปตากแดดก็แล้ว เอาไปอบลมร้อนก็แล้ว แต่มันก็ไม่สำเร็จเสียที เส้นมันแข็งกระด้างบ้าง หรือไม่ก็เน่าเสียก่อนที่จะได้กิน จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเห็นภรรยาของเขากำลังทอดแป้งชุบผัก หรือที่เรียกกันว่าของทอดญี่ปุ่นนั่นแหละครับ เขาสังเกตเห็นว่าเมื่อเอาแป้งลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆ น้ำในแป้งจะระเหยออกมาเป็นฟองอากาศจำนวนมากทำให้เกิดรูพรุนเล็กๆ มากมายในเนื้อแป้ง และเมื่อแป้งนั้นเย็นลง รูพรุนเหล่านั้นก็ยังอยู่ พอเอาไปแช่น้ำร้อน น้ำก็เข้าไปตามรูพรุนนั้นทำให้แป้งกลับมานุ่มเหมือนเดิมทันที วินาทีนั้นเองครับ ที่เขาตะโกนออกมาด้วยความดีใจว่า เขารู้ความลับแล้ว นี่คือที่มาของวิธีการทำแห้งด้วยการทอด ซึ่งเป็นหัวใจหลักของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจนถึงปัจจุบันครับ รสชาติแรกของโลก รสไก่แกงเผ็ดใช่ไหม ไม่ใช่ครับ รสชาติแรกที่เขาทำออกมาคือ รสซุปไก่ครับ ทำไมต้องเป็นไก่ เพราะนายอันโดมองว่าซุปไก่เป็นรสชาติที่เป็นกลางที่สุด ไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหน ศาสนาใด ก็สามารถกินไก่ได้โดยไม่ตะขิดตะขวางใจ เขาจึงเปิดตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสซุปไก่เป็นครั้งแรกของโลกในปี หนึ่งเก้าห้าแปด แต่เชื่อไหมครับว่าในช่วงแรกที่มันออกขายเนี่ย มันไม่ใช่อาหารราคาถูกอย่างที่เราเข้าใจกันในตอนนี้นะครับ แต่มันถูกวางตัวให้เป็นสินค้าราคาแพงและทันสมัย ราคาของมันสูงกว่าบะหมี่สดที่ขายตามร้านทั่วไปถึง หก เท่า คนญี่ปุ่นในยุคนั้นเรียกมันว่าบะหมี่มายากล เพราะแค่เทน้ำร้อนลงไป ทิ้งไว้สักครู่ เส้นที่เคยแห้งแข็งก็กลับมานุ่มเด้งอย่างไม่น่าเชื่อ มันกลายเป็นสินค้าที่ทุกคนอยากลอง และเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางอุตสาหกรรมอาหารในยุคนั้นเลยทีเดียวครับ การปฏิวัติด้วยถ้วยกระดาษ หลังจากที่บะหมี่ซองโด่งดังไปทั่วญี่ปุ่นแล้ว นายอันโดก็ไม่หยุดแค่นั้นครับ เขาอยากจะขยายตลาดไปทั่วโลก โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา แต่เขาก็พบปัญหาใหญ่คือ คนตะวันตกไม่มีชามบะหมี่แบบคนเอเชีย และพวกเขาก็ไม่ถนัดการใช้ตะเกียบกินในชามใหญ่ ๆ วันหนึ่ง เขาเห็นนักธุรกิจอเมริกัน หยิบเส้นบะหมี่หักๆใส่ลงในแก้วกาแฟกระดาษ แล้วเติมน้ำร้อนลงไป จากนั้นก็ใช้ฟอกเทม นี่แหละครับ คือแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบถ้วยขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง การเปลี่ยนจากซองมาเป็นถ้วย ไม่ได้เปลี่ยนภาชนะอย่างเดียวนะครับ มันเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของคนทั้งโลก มันทำให้เราสามารถกินบะหมี่ได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นบนรถไฟ ในออฟฟิศ หรือแม้แต่กลางป่ากลางเขา ขอแค่มีน้ำร้อนอย่างเดียวก็พอแล้ว เพื่อนๆเห็นไหมครับว่า กว่าจะมาเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่ละซองที่เราฉีกกินกันเนี่ย มันผ่านกระบวนการคิด การสังเกต และการต่อสู้กับอุปสรรคมามากมายเหลือเกิน จากความหิวโหยของผู้คนหลังสงคราม กลายเป็นนวัตกรรมที่ทรงอิทธิพลที่สุดอย่างหนึ่งของโลก สอง. กลเม็ดเคล็ดลับความอร่อย และวิทยาศาสตร์เบื้องหลังเครื่องปรุง เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมบะหมี่ซองที่เราซื้อมาในราคาไม่กี่บาท ถึงได้มีรสชาติที่เข้มข้นจัดจ้าน และมีกลิ่นหอมที่แค่เพื่อนต้มที่หน้าปากซอย เราที่อยู่ท้ายซอยยังได้กลิ่นจนน้ำลายสอ วิศวกรรมแห่งเส้นบะหมี่ ความหยิกที่มีความหมาย ก่อนจะไปเรื่องผงปรุงรส เรามาดูที่ตัวเส้นกันก่อนครับ เคยสังเกตไหมครับว่าทำไมเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปส่วนใหญ่ต้องหยิก ไม่ใช่ทำมาเพื่อให้ดูสวยงามเก๋ๆนะครับ แต่มันคือการออกแบบมาเพื่อการใช้งานล้วนๆเลย อย่างแรกคือ ความหยิกช่วยให้เส้นบะหมี่ไม่ติดกันเป็นก้อนตอนที่เราอัดมันลงไปในซองหรือถ้วยครับ มันช่วยให้มีช่องว่างให้อากาศและน้ำร้อนไหลผ่านได้ทั่วถึงทำให้เส้นสุกพร้อมกันทั้งข้างนอกและข้างใน
อย่างที่สองที่สำคัญมากคือ ความหยิกทำหน้าที่เหมือนไม้แขวนเสื้อครับ เวลาเราใช้ตะเกียบคีบเส้นขึ้นมา ความโค้งเว้าของเส้นจะช่วยดึงเอาน้ำซุปและน้ำมันปรุงรสให้ติดขึ้นมากับเส้นได้มากกว่าเส้นตรงๆ ทำให้ทุกคำที่เราเอาเข้าปาก มันชุ่มฉ่ำไปด้วยรสชาติแบบเต็มเหนียวไงครับ ผงชูรสและสารสร้างความกลมกล่อม อาวุธลับหลังซอง มาถึงเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะที่สุด นั่นคือผงสีขาวๆ หรือผงปรุงรสนั่นเองครับ หัวใจสำคัญของความอร่อยคือรสชาติที่ ห้า ที่เรียกว่าความกลมกล่อม หรือรสอูมามิครับ ในซองบะหมี่จะมีการผสมผสานระหว่างสารสกัดจากธรรมชาติ เช่น ผงเนื้อสัตว์ ผงผัก และสารปรุงแต่งรสชาติที่ช่วยกระตุ้นต่อมรับรสบนลิ้นของเราให้เปิดกว้างขึ้นอีก นักวิทยาศาสตร์ทางอาหารเขาคิดมาแล้วครับ ว่าจะต้องใช้สัดส่วนความเค็ม ความหวาน และความเผ็ดร้อนแค่ไหน ถึงจะทำให้สมองของเราหลั่งสารความสุขออกมาทันทีที่น้ำซุปสัมผัสลิ้น มันคือการออกแบบรสชาติที่กระตุ้นสัญชาตญาณความหิวของเราอย่างรุนแรงนี่แหละครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไม เวลาเรากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เราถึงรู้สึกว่ามันอร่อยกว่าอาหารตามสั่งบางร้านเสียอีก เพราะมันถูกคำนวณมาด้วยวิทยาศาสตร์แบบเป๊ะๆทุกช้อนครับ น้ำมันเจียวและกลิ่นหอมที่หยุดไม่ได้ ถ้าผงปรุงรสคือพระเอก น้ำมันปรุงรสที่แถมมาในซองก็คือพระรองที่ขาดไม่ได้ครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับ ว่ากลิ่นที่หอมเตะจมูกที่สุด มักจะมาจากน้ำมันซองเล็กๆ นั่นแหละ น้ำมันเหล่านี้มักจะเคี่ยวมาจากหอมเจียว กระเทียมเจียว หรือน้ำมันสกัดจากเครื่องเทศเข้มข้นครับ ทำไมต้องแยกน้ำมันออกมา เพราะไขมันคือตัวนำกลิ่นที่ดีที่สุดครับ เมื่อเราเทน้ำมันลงไปในน้ำร้อน กลิ่นที่ถูกล็อกไว้ในน้ำมันจะถูกปลดปล่อยออกมาพร้อมกับไอน้ำพุ่งตรงเข้าสู่จมูกของเราทันที นี่คือจิตวิทยาการกินที่แยบยลมากครับ เพราะมนุษย์เรารับรสชาติจากกลิ่นก่อนลิ้นเสียด้วยซ้ำ และน้ำมันนี้ยังช่วยให้เส้นบะหมี่มีความลื่น เงางาม และดูน่ากินขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียวครับ การถนอมอาหารที่ไม่มีสารกันเสีย มีอีกหนึ่งความเชื่อผิดๆที่คนชอบพูดกันคือ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีสารกันเสียเยอะ จริงๆ แล้วความลับที่มันอยู่ได้นานเป็นปีโดยไม่เน่าเสีย ไม่ใช่เพราะสารกันเสียครับ แต่มันคือความแห้ง อย่างที่เราคุยกันในตอนที่หนึ่ง เมื่อเส้นผ่านการทอดหรืออบลมร้อนจนน้ำระเหยออกไปเกือบหมด เหลือความชื้นไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เชื้อโรคและราก็ไม่สามารถเติบโตได้ครับ เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนเราเอาข้าวสวยไปตากแห้งเป็นข้าวตังนั่นแหละครับ มันอยู่ได้นานเพราะไม่มีความชื้นเพียงพอให้เชื้อจุลินทรีย์ทำงาน ส่วนเครื่องปรุงก็มีความเค็มสูง ซึ่งช่วยยับยั้งการเสียไปในตัวอยู่แล้ว ดังนั้นที่เราเห็นมันตั้งบนชั้นได้นานๆ นั่นคือนวัตกรรมการไล่ความชื้นล้วนๆครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องสารกันเสียล้นซองอย่างที่เขาลือกัน เราได้เห็นแล้วว่ากว่าจะมาเป็นหนึ่งซองที่เราฉีกเนี่ย มันผ่านการวิจัยเรื่องโครงสร้างเส้นบะหมี่ และการสกัดรสชาติเข้มข้นที่ต้องใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูง เพื่อให้ได้รสชาติที่คนทั้งโลกยอมรับในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ครับ
สาม. การบุกตลาดไทยและตำนานชื่อเรียกที่กลายเป็นชื่อกลาง ผมเชื่อว่าไม่มีใครในที่นี้ไม่เคยได้ยินคำว่ามาม่าใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่าก่อนที่จะมีมาม่าครองเมืองแบบทุกวันนี้ ตลาดบะหมี่บ้านเราผ่านศึกเหนือเสือใต้มาขนาดไหน ก้าวแรกของเส้นบะหมี่ในแดนสยาม ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ห้าสิบ กว่าปีก่อน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่ได้เริ่มจากยี่ห้อมาม่านะครับ แต่ยี่ห้อแรก ๆ ที่เข้ามาทำตลาดคือซันวาและยำยำครับ ในยุคนั้นคนไทยยังงงๆกันอยู่เลยครับว่า อะไรนะ แค่เทน้ำร้อนแล้วกินได้เลยเหรอ มันเป็นเรื่องที่ใหม่มากสำหรับสังคมไทย ที่เน้นการทำกับข้าวสดใหม่กินเอง หรือไม่ก็ต้องไปนั่งกินที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยเท่านั้น การเข้ามาในช่วงแรกจึงต้องเผชิญกับกำแพงทางวัฒนธรรมอย่างมากครับ คนไทยมองว่าเป็นอาหารคนขี้เกียจบ้างละหรือมองว่าเป็นของเล่นบ้างละแต่ด้วยวิถีชีวิตที่เริ่มเปลี่ยนไป คนเริ่มเข้ามาทำงานในเมืองมากขึ้น ความสะดวกสบายจึงกลายเป็นโจทย์สำคัญ และนั่นคือช่องว่างที่ทำให้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เริ่มแทรกซึมเข้าไปในครัวเรือนของคนไทยครับ กำเนิดมาม่าและการสร้างชื่อที่เหนือกว่ายี่ห้อ จนกระทั่งปี สองห้าหนึ่งห้า ยี่ห้อมาม่าก็ถือกำเนิดขึ้นครับ โดยชื่อนี้มีที่มาจากคำว่าแม่หรือมามา เพื่อให้รู้สึกถึงความอบอุ่น และความเอาใจใส่เหมือนแม่ทำกับข้าวให้กิน แต่ความมหัศจรรย์ของยี่ห้อนี้คือ การตลาดที่แข็งแกร่งมากครับ เขาเน้นความหลากหลายของรสชาติ และการกระจายสินค้าที่ทั่วถึง จนกระทั่งเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกกันในทางภาษาว่า การกลายเป็นชื่อสามัญ นั่นหมายความว่าต่อให้คุณจะไปซื้อยี่ห้ออื่นที่มีหน้าซองคนละสี คนละชื่อ แต่ปากคุณก็จะสั่งคนขายว่า ขอซื้อมาม่าซองหนึ่งครับ นี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแบรนด์สินค้าเลยนะครับ เพราะชื่อของคุณได้เข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจ และในคำพูดประจำวันของคนทั้งประเทศไปเรียบร้อยแล้ว เหมือนกับที่เราเรียกเครื่องถ่ายเอกสารว่า Xerox หรือเรียกผงซักฟอกว่าแฟบนั่นแหละครับ รสต้มยำกุ้ง จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของรสชาติ ถ้าถามว่ารสชาติไหนที่เป็นเอกลักษณ์ของบะหมี่ไทยที่โด่งดังไปทั่วโลกคำตอบมีเพียงหนึ่งเดียวครับ คือรสต้มยำกุ้ง ก่อนหน้านี้รสชาติบะหมี่ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางซุปใสๆแบบจีนหรือญี่ปุ่น แต่พอคนไทยเอาความแซ่บของต้มยำกุ้งใส่ลงไปในซองบะหมี่เท่านั้นแหละครับ โลกก็เปลี่ยนไปทันที การปรุงรสให้มีความเปรี้ยวจากมะนาว เผ็ดจากพริกเผา และหอมกลิ่นตะไคร้ใบมะกรูดแบบจัดเต็ม มันโดนใจคนไทยอย่างจังครับ และที่สำคัญมันถูกใจชาวต่างชาติด้วย จนปัจจุบันรสต้มยำกุ้งกลายเป็นรสชาติที่มียอดขายสูงสุด และเป็นตัวแทนของประเทศไทยในเวทีระดับโลกไปแล้ว ใครจะไปนึกครับว่าบะหมี่ซองเล็กๆ จะสามารถบรรจุรสชาติที่เป็นจิตวิญญาณของอาหารไทยเอาไว้ได้ครบถ้วนขนาดนี้
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ดัชนีชี้วัดเศรษฐกิจ เรื่องนี้ตลกแต่จริงครับ ในวงการนักเศรษฐศาสตร์บ้านเรา มีการพูดถึงดัชนีมาม่าด้วยนะครับ คือเขาเอาไว้วัดว่าเศรษฐกิจในช่วงนั้นเป็นยังไง ถ้าช่วงไหนยอดขายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพุ่งสูงขึ้นอย่างผิดปกติ นักเศรษฐศาสตร์จะเริ่มกุมขมับแล้วครับ เพราะมันสะท้อนว่าคนส่วนใหญ่เริ่มมีเงินในกระเป๋าน้อยลง จนต้องหันมาพึ่งพาอาหารราคาประหยัดอย่างบะหมี่ซอง เพื่อประทังชีวิต มันจึงเป็นอาหารที่เป็นกระจกสะท้อนสังคมได้เป็นอย่างดีครับ ยามเศรษฐกิจดี เราอาจจะใส่กุ้ง ใส่หมู ใส่ผักจัดเต็ม แต่ยามเศรษฐกิจฝืดเคือง แค่ต้มเส้นเพียวๆ ซดน้ำร้อนหน่อยก็ถือว่าเป็นมื้อที่วิเศษสุดแล้วครับ ความผูกพันระหว่างคนไทยกับบะหมี่ซองจึงไม่ใช่แค่เรื่องของความอร่อยนะครับ มันคือเรื่องของปากท้อง และการเอาตัวรอดในแต่ละยุคสมัยด้วย จากจุดเริ่มต้นที่เป็นเพียงสินค้านำเข้าที่คนไทยมองว่าแปลกประหลาด วันนี้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือที่เราติดปากเรียกกันว่ามาม่า ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคนไทยไปแล้ว ตั้งแต่เด็กประถมจนถึงผู้ใหญ่ในออฟฟิศ หรือแม้แต่เศรษฐีพันล้านก็ต้องมีมุมที่อยากซดน้ำซุปรสหมูสับร้อนๆในวันฝนตกครับ
สี่. สงครามรสชาติและการตลาดที่ไม่มีใครยอมใคร สมัยก่อนเรามีแค่รสหมูสับกับรสต้มยำกุ้งก็ถือว่าหรูแล้วใช่ไหมครับ แต่ดูสมัยนี้สิครับ กวาดสายตาไปที่ชั้นวางบะหมี่ทีไร ผมนึกว่ากำลังยืนอยู่ในศูนย์อาหารนานาชาติ มีตั้งแต่รสชาติพื้นบ้านยันรสชาติหรูหราจากต่างประเทศ ยุคสมัยแห่งการทำรสชาติแปลกแต่จริง เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่า ช่วงหลังมานี้เราเริ่มเห็นรสชาติที่ไม่น่าจะมาเป็นบะหมี่ได้โผล่เต็มไปหมด เช่นรสไข่เค็มที่เคยฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง รสผัดกระเพราแห้งที่เผ็ดร้อนแบบไทยแท้ หรือแม้กระทั่งรสชาติที่เลียนแบบอาหารชื่อดังจากต่างประเทศ นี่คือกลยุทธ์การสร้างความแปลกใหม่ เพื่อดึงดูดใจคนรุ่นใหม่ครับ ผู้ผลิตเขารู้ดีครับว่า คนยุคนี้เบื่อง่าย ชอบลองอะไรที่เป็นกระแส ดังนั้นการออกรสชาติแบบจำกัดเวลา หรือ Limited Edition จึงเป็นอาวุธสำคัญ ถ้าไม่กินตอนนี้จะไม่มีให้กินอีกแล้วนะ คำนี้แหละครับที่ทำให้เราต้องรีบคว้าซองสีแปลกๆมาลอง แม้ว่าสุดท้ายเราจะกลับไปตายรังที่รสหมูสับเจ้าเดิมก็ตาม แต่นี่คือวิธีที่เขาใช้กระตุ้นยอดขาย และทำให้แบรนด์ดูไม่แก่นั่นเองครับ สงครามเส้น เมื่อความหยิกอย่างเดียวไม่พอ นอกจากรสชาติที่แข่งกันแซบแล้ว ตัวเส้นก็มีการทำสงครามกันอย่างหนักครับ สมัยก่อนเรามีแต่เส้นบะหมี่ทอดสีเหลืองๆใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เรามีทั้งเส้นสดที่ไม่ได้ผ่านการทอด แต่ใช้วิธีอบลมร้อนเพื่อให้ไขมันต่ำลง เอาใจคนรักสุขภาพ หรือเส้นแบนที่เลียนแบบเส้นพาสต้า ไปจนถึงเส้นเหนียวนุ่มแบบเกาหลี ที่เน้นความหนาและหนึบหนับ การเปลี่ยนโครงสร้างเส้นคือการเปลี่ยนประสบการณ์การกินครับ ผู้ผลิตพยายามทำให้เราลำบากใจในการเลือกมากขึ้น วันนี้อยากกินแบบนุ่ม หรืออยากกินแบบหนึบ การสร้างทางเลือกที่หลากหลายนี้ทำให้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่ได้ถูกมองว่าเป็นแค่อาหารกันตายอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นอาหารทางเลือกที่มีคุณภาพเทียบเท่าการไปนั่งกินที่ร้านดีๆเลยทีเดียว พลังของสื่อและการจ้างดาราแถวหน้า เคยเห็นโฆษณาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไหมครับ เขาไม่ได้จ้างแค่ใครก็ได้นะ แต่ละเจ้าจะเลือกพรีเซนเตอร์ที่เป็นระดับตัวท็อปของวงการทั้งนั้น เพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่าใครๆก็กินกัน ไม่ว่าจะเป็นซุปตาร์สายฮาหรือพระเอกนางเอกสายเท่ การที่ดาราคนโปรดของเราถือซองบะหมี่แล้วทำท่าซดน้ำซุปอย่างอร็ดอร่อย มันสร้างจิตวิทยาให้เราอยากเดินไปต้มน้ำร้อนตามทันทีครับ นอกจากนี้การเข้าไปมีส่วนร่วมในสื่อสังคมออนไลน์ การจ้างนักรีวิวอาหาร หรือการทำแคมเปญให้คนมาร่วมสนุกชิงโชค ทุกอย่างถูกวางแผนมาอย่างแยบยลเพื่อให้อยู่ในกระแสตลอดเวลา สงครามครั้งนี้ไม่ได้สู้กันแค่เรื่องรสชาติครับ แต่สู้กันที่พื้นที่ในสื่อว่าใครจะเด่นกว่ากันในแต่ละวันนั่นเอง การบุกเบิกตลาดบะหมี่พรีเมียมและบะหมี่นำเข้า อีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจคือการเข้ามาของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากต่างประเทศ โดยเฉพาะจากเกาหลีและญี่ปุ่น ที่มาพร้อมกับถ้วยใหญ่เบิ้ม เครื่องแน่น และราคาสูงกว่าปกติ สี่ถึงห้า เท่า ตอนแรกหลายคนคิดว่าใครจะยอมจ่ายเงินหลายสิบบาทเพื่อกินบะหมี่ซอง แต่ปรากฏว่าคนไทยยอมจ่ายครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การกินเพื่ออิ่ม แต่มันคือการซื้อประสบการณ์ การได้กินบะหมี่เพชรนรกแตกตามแบบในซีรีส์ หรือการได้ลองเส้นนุ่มๆแบบราเมงญี่ปุ่นต้นตำรับทำให้ผู้ผลิตในไทยเองก็ต้องปรับตัวตาม เกิดเป็นสินค้ากลุ่มพรีเมียมของยี่ห้อไทยออกมาสู้กันอย่างสูสีทำให้ตลาดนี้ขยายตัวไปใหญ่กว่าเดิมมากครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซองเล็กๆ ที่เราเห็นเนี่ย หลังฉากมันคือการวางแผนระดับสมองเพชร ทั้งการคิดค้นรสชาติ การวิจัยเส้น และการตลาดที่ต้องก้าวล่วงหน้าผู้บริโภคอยู่หนึ่งก้าวเสมอ เพื่อให้มั่นใจว่าในมื้อหิวถัดไป คุณจะนึกถึงแบรนด์ของเขาเป็นคนแรก
ห้า ด้านมืดที่ต้องระวัง และอนาคตของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังให้ดี เพราะมันคือเรื่องของสุขภาพของพวกเราทุกคนครับ หลายคนชอบล้อเล่นว่า กินบะหมี่เยอะๆ เดี๋ยวผมร่วง หรือกินแล้วตัวบวม เรื่องพวกนี้มีส่วนจริงแค่ไหน และถ้าเราขาดมันไม่ได้จริง ๆ เราจะมีวิธีบริหารจัดการอย่างไร ให้ร่างกายไม่พัง ภัยเงียบจากโซเดียม ความเค็มที่เข็มขัดสั้น ด้านมืดที่น่ากลัวที่สุดของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไม่ใช่สารกันเสียอย่างที่หลายคนเข้าใจผิดนะครับ แต่มันคือโซเดียม หรือความเค็มนั่นเองครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า ร่างกายคนเราต้องการโซเดียมไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน แต่ในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพียงแค่ซองเดียว บางยี่ห้อมีโซเดียมพุ่งไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิกรัมแล้ว นั่นหมายความว่าถ้าคุณซดน้ำซุปจนหมดชามในมื้อเดียว คุณแทบจะไม่เหลือโควต้าความเค็มให้มื้ออื่นเลยครับ ผลที่ตามมาคืออะไรล่ะ คือการที่ไตของคุณต้องทำงานหนักอย่างมหาศาล เพื่อขับความเค็มส่วนเกินออก และความเค็มนี่แหละครับ ที่เป็นตัวดึงน้ำไว้ในร่างกายทำให้เราเกิดอาการตัวบวม หรือหน้าบวมในตอนเช้า หลังจากกินบะหมี่ก่อนนอน และในระยะยาวมันคือสาเหตุหลักของโรคความดันโลหิตสูง และโรคไตเรื้อรังที่น่ากลัวมากครับ ไขมันอิ่มตัวและแป้งที่ขาดสารอาหาร
อย่างที่เราคุยกันว่าเส้นบะหมี่ส่วนใหญ่ถูกทำให้แห้งด้วยการทอด ดังนั้นในตัวเส้นจึงมีน้ำมันแฝงอยู่จำนวนมากครับ และมักจะเป็นน้ำมันปาล์มซึ่งมีไขมันอิ่มตัวสูง การกินบ่อยเกินไปจึงส่งผลต่อระดับไขมันในเลือดได้ครับ นอกจากนี้บะหมี่หนึ่งซองส่วนใหญ่ประกอบด้วยแป้งและไขมันเป็นหลักครับ มันให้พลังงานสูงจริง แต่ขาดสารอาหารสำคัญ เช่น โปรตีน วิตามิน และกากใยอาหาร ถ้าเรากินแต่เส้นเพียวๆ บ่อยๆ ร่างกายเราจะตกอยู่ในสภาวะ อิ่มแต่ขาดสารอาหารครับ เราจะรู้สึกเพลีย ผิวพรรณไม่สดใส และระบบขับถ่ายจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นคำแนะนำที่ว่าให้ใส่ไข่ ใส่ผัก ไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรูนะครับ แต่มันคือความจำใจที่ร่างกายต้องการ เพื่อให้ได้สารอาหารครบถ้วน เพื่อไปสู้กับความเค็มและไขมันในซองนั่นเองครับ วิธีการกินบะหมี่ให้ปลอดภัย ถ้าคุณเลิกกินไม่ได้ ผมมีวิธีลดความเสี่ยงมาฝากครับ อย่างแรกเลยคือ อย่าใส่ผงปรุงรสจนหมดซองครับ ลองใส่แค่ครึ่งเดียว แล้วใช้เครื่องเทศสดในครัว เช่น พริกขี้หนู มะนาว หรือหอมแดง เข้ามาช่วยชูรสแทน คุณจะได้ความแสบเท่าเดิม แต่โซเดียมลดลงครึ่งหนึ่งทันที อย่างที่สองคือ อย่าซดน้ำซุปจนหยดสุดท้ายครับ เพราะความเค็มส่วนใหญ่มันนอนก้นชามนั่นแหละครับ อย่างที่สามที่สำคัญมากคือ การลวกเส้นทิ้งหนึ่งน้ำครับ การเอาเส้นไปต้มในน้ำร้อน แล้วเทน้ำแรกทิ้ง จะช่วยชะล้างน้ำมันที่ติดมากับเส้น และแป้งส่วนเกินออกไปได้บางส่วน จากนั้นค่อยต้มน้ำใหม่เพื่อทำน้ำซุป วิธีนี้จะช่วยลดไขมันและสารปรุงแต่งบางอย่างได้ดีมากครับ และสุดท้ายคือ การเติมโปรตีนและผักทุกครั้ง เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่หลากหลายขึ้นครับ อนาคตของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป จากอาหารกันตายสู่รักโลก เมื่อโลกเปลี่ยนไป บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ต้องปรับตัวครับ ในอนาคตเราจะเริ่มเห็นบะหมี่ที่ใส่ใจสุขภาพมากขึ้น เช่น เส้นที่ทำจากธัญพืชขัดสีน้อย เส้นที่เสริมวิตามินและแร่ธาตุ หรือแม้กระทั่งบะหมี่ที่มีโซเดียมต่ำ แต่ยังคงความอร่อยไว้ได้ด้วยนวัตกรรมการสกัดรสชาติแบบใหม่ นอกจากนี้เรื่องของสิ่งแวดล้อมก็สำคัญครับ เราจะเห็นบรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ หรือถ้วยกระดาษที่ไม่เคลือบพลาสติกมากขึ้น รวมถึงรสชาติแบบเนื้อจากพืชที่กำลังเป็นกระแสไปทั่วโลก บะหมี่ในอนาคตจะไม่ใช่แค่เรื่องของความสะดวกครับ แต่จะเป็นเรื่องของความรับผิดชอบต่อร่างกาย และโลกใบนี้ไปพร้อมๆกัน บทสรุป เพื่อนแท้ที่ต้องคบอย่างมีสติ เพื่อนๆครับ เราได้เดินทางผ่านกาลเวลาและความรู้มากมายเกี่ยวกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เราเห็นถึงความอัจฉริยะของผู้คิดค้น เห็นถึงความพยายามของนักการตลาด และเห็นถึงความรักของคนไทยต่ออาหารชนิดนี้ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจะเป็นเพื่อนแท้ของเราเสมอครับ ตราบใดที่เราคบกับเขาอย่างมีสติ ไม่ละเลยสุขภาพ และรู้จักดัดแปลงให้มีประโยชน์ ชีวิตเรามีทั้งช่วงที่รุ่งเรืองและช่วงที่ลำบาก แต่ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหน บะหมี่ซองเล็กๆ นี้ก็พร้อมจะมอบความอุ่นใจและอิ่มท้องให้กับเราเสมอ ขอเพียงแค่เรากินด้วยความเข้าใจ และดูแลตัวเองไปพร้อม ๆ กันครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม หวังว่าความรู้และเรื่องราวที่ผมนำมาเล่า จะทำให้มื้อบะหมี่มื้อถัดไปของคุณ อร่อยและมีความหมายมากกว่าเดิมครับ ถ้าชอบเรื่องราวเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมบอกกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปต้มบะหมี่ใส่ไข่ใส่ผักกินสักชามก่อนนะครับ สวัสดีครับ